สวัสดีครับ สวัสดีวัยรุ่นนะครับไต่ระดับหมากฮอสชั้นเทพออนไลน์นะครับ วันที่ 4 เดือน 10 68 เดือนตุลาคม พบกับ หมากหงายเดินก่อน เอ้ยหมากคว่ำเดินก่อน จังหวะนี้เราขึ้นไปเลยครับ มุมซ้าย ก็ต่อสู้แทรกขึ้นมาเราก็ขึ้นขวาไปนิดหน่อย ต่อเลยดีไหม ไม่ต่อดีกว่า ไปขึ้นซ้ายไป ตอนนี้แทรกขึ้นเลย ตา ต่อไป ต่อไป ขึ้นไปซ้ายไปที่ บุกด้านซ้ายขึ้นไป ก็จะสู้ก็บุกมาเช่นกันเราก็ปิดไว้ดีกว่า ต่อไว้ก่อนที่เขาจะบุกเข้ามา ไปทางไหนดี ครับ ไปลดหน้าขึ้นไป จะมาเข้าฮอตเราก็ปิดไว้ก่อน เข้ามุมไปเราก็เข้ามุมเหมือนกันนะ เดินไหนครับตอนนี้ จะต่อหรือเปล่า ยอมแพ้ไป พบกับกระดานที่สองครับ กระดานที่สอง เอาหมากหงายเดินหลัง ต้องเดินในย่อหน่อย ไปครับขึ้นไป5 แต้มมาตรฐาน5 แต้ม จะกิน2เข้ามุมไปก่อน ลองขึ้นขวาไปนิดนึง ขึ้นซ้ายไปอีก แทรกกินเลย หลบ ระดักทางไว้ ต่อเลย กินมาด้านไหน กินมาด้านนี้ เอาต่อไว้ก่อนนะ ไปครับขึ้นไป ลองฐานขึ้นไปกัน ลองฐานขึ้นไปอีก ไปขึ้นไปได้กินสองแน่นอนท่านี้ ออกตัวไหน ออกตัวนี้ก็กินสองตัวนี้ อ๋อนั่นกินมาด้านซ้าย ไง พอตัวไหนดีเอาตัวตรงดีกว่า จับท้ายกินสอง โอ้โห ไหวตัวทันนะครับออกไปแล้ว ดักหน้าไว้ก่อน อ้าวลงมา ดักทางไว้เลย ไปครับขึ้น ฮอตไป ไปครับขึ้นฮอตไป ถึงไหนแล้ว เข้ามาเนี่ย ให้กินหนึ่งตัว สละฮอตเลยครับผม ไปครับหมากเดียว3-2คงจะไม่มีปัญหา เอามาตอนนี้เราก็ฮอตเช่นกัน เอามาแต่นี้ ไปก็ฮอตได้สองตัว